สวัสดีครับ มาอัปเดตฝนฟ้าอากาศรายวันกันตามสัญญานะครับพี่น้อง ในวันพรุ่งนี้ฮะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ฮะเริ่มต้นเดือนที่สองของปีนี้ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ วันเวลาไม่เคยคอยท่าจริงๆนะฮะ ไปไวจังเลยหมดไปเดือนแล้วครับสำหรับปีใหม่เป็นปีที่อากาศนั้นค่อนข้างแปรปรวนผันผวนแต่ต้นปีเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง จากทิศทางกระแสลมทั้งแนวพัดของลมบนและก็ลมล่างด้วยซึ่งช่วงนี้ก็จะเริ่มทำให้ มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกได้นะในหลายพื้นที่นะ ในสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ต่อไปนี้นะครับโดยจะเริ่มตก กระจายทีละเล็กทีละน้อยนะเป็นฝนเล็กน้อยจากภาคอีสานมาก่อนซึ่งมันก็มีเหตุผลและก็ปัจจัยของมันตามสภาพอากาศนะครับ ซึ่งผมจะ พยายามอัปเดตให้พี่น้องได้รับทราบเป็นรายวันกัน นะต่อไปนี้ก็แล้วกันนะครับ <laughs> ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ จากภาพต่อไปนี้ก็เป็นพื้นกระแสลมที่มีอิทธิพลนะชักพาอากาศในประเทศไทยให้เป็นไปทั้งสองระดับนะฮะซึ่งทั้งสองระดับนี้ผมก็จะนำเอามาเป็นคลิปทุกครั้งนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวก็คงชินกันนะครับรันตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สองกุมภาพันธ์นะฮะภาพแรกเป็นพื้นลมฮะระดับห้าร้อยเฮกโตปาสคาลแสดงแอนิเมชัน แนวพัดของคลื่นกระแสลมตะวันตกนะฮะ ซึ่งปีนี้ขยันทำงานเหลือเกินฮะแต่พรุ่งนี้เขาก็จะขยับขึ้นด้านบนนะฮะแต่ก็ยังคงพัดปกคลุมทางภาคเหนือตอนบนของไทยไว้นะครับ ในขณะที่ภาพถัดไปนะฮะเป็นแนวพัดของลมล่างฮะ ด้วยพัดด้วยกำลังปานกลางฮะเริ่มค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ นั่นก็คือลมมรสุมหอบความชื้นฮะ ระดับ เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาลนั่นเองพี่น้องก็จะเห็นว่าในวันพรุ่งนี้ฮะ เขาก็จะพัดสาด ส่วนใหญ่ก็จะพัดสาดจากทะเลจีนใต้ฮะเป็นส่วนใหญ่เลยโดยพัดเป็นทิศตะวันออกฮะเข้า เข้าทาง ย้อยทางเข้าทางภาคใต้สายหนึ่งด้านล่างฮะแล้วก็ เสยขึ้นทางตะวันเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้เข้าทางอีสานและอีกสายหนึ่งซึ่งสายนี้กลายเป็นลมใต้นะ พัด นำพาความชื้นจากอ่าวไทยฮะขึ้นผ่านภาคกลางฮะตรงตัวกอนะครับเห็นไหมครับ กลางกทมแล้วก็ภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ ก็อยากจะบอกว่าเห็นแนวลมพัดแบบนี้หรือทรงลมของลมล่างในปีนี้มันค่อนข้างยังไงครับพี่น้อง จะผิดแนวและผิดแนวจากฤดูหนาวไปนิดนึงนะฮะจริงๆแล้วควรจะพัดเป็นอะไรครับเป็นทิศตามลูกศรสีขาวเป็นหลักใหญ่ฮะเนี่ยผมทำเครื่องหมายไว้ คือเป็นมันน่าจะเป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะแบบเน้นๆฮะความเย็นจากด้านบนเวลา มันถึงจะมาเต็มๆฮะเวลามวลอากาศเย็นจากจีนนะความกดอากาศสูงเนี่ยแผ่ลงมาจากจีนแล้วก็ไอ้ลมลมนี้มันก็จะพัดตามแนวลูกศรสีขาวเนี่ย บ้านเราทางอีสานเนี่ยมันก็จะได้แบบความหนาวเย็นเหมือนปีที่แล้วนะแต่ปีนี้มันไม่เป็นเช่นนั้นนะมันแปรปรวนนิดนึงฮะ ทั้งทั้งที่ ศูนย์กลางความเย็นมันก็แผ่ลงมาก็ไม่แพ้กันเท่าไหร่จึงหนาวเย็นน้อยกว่าปกติฮะนั่นเพราะว่ามันเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำมากมายไงทางทะเลตะวันออกซึ่งผมเคยอธิบายไปแล้ว โดยเรามาสรุปคาดหมายฮะอากาศกันในวันพรุ่งนี้เลยนะครับพี่น้องด้วยโมเดลความกดอากาศเท่ากันหรือผังไอโซบาร์นะ ซึ่ง ลูกศรสีดำนั้นผมก็จะใช้แทนแนวลมบนคลื่นลมตะวันตกนะฮะ สำหรับลูกศรสีแดงก็เป็นทิศการเคลื่อนนะการเคลื่อนการพัดของลมมรสุมล่างนะเรามาดูไอโซบาร์กันก่อนครับพี่น้องจากผังฮะ จะเห็นว่าในวันพรุ่งนี้เป็นไงครับมวลเย็นด้าน ฮะด้านบนก็ยังคงไหลลงมานะแผ่ลงมาเล็กน้อยฮะโดย เส้นไอโซบาร์เห็นแล้วก็เป็นเพียงเกณฑ์ค่อนข้างหนาวเท่านั้นฮะ gradient ก็ระหว่าง หนึ่งพันสิบหก ถึง หนึ่งพันสิบแปด นะฮะ เมื่อทรงลมโดยรอบและ ลักษณะการเคลื่อนของอากาศหนาวมันเป็นแบบนี้นะฮะ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้นะครับภาคเหนือตอนบนนะครับพี่น้องและจังหวัดด้านตะวันตกของประเทศไทย ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมนะก็คือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าต่อไปอีกฮะจากอิทธิพลของลูกศรสีดำนะฮะนะครับ สำหรับภาคเหนือตอนล่างนะภาคบางจังหวัดด้านตะวันออกตามแนวลูกศรสีแดงนะ ภาคเหนือตอนล่างตามแนวลูกศรสีแดงซึ่งเป็นแนวลมล่างพัดสอบเสยขึ้นมาจากอ่าวไทยเห็นไหมครับ แนวนี้ก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองนะได้เป็นฝนเล็กน้อยนะครับแล้วก็ระวังอะไรครับระวังลมกระโชกในบางแห่งด้วยเพราะบางแห่งนั้นเป็นฝนที่เกิดจากการเบียดหรือการพัดสอบของลมเป็นรูปพนมมือเห็นไหมครับ เนี่ยประมาณนี้แต่ฝนก็ไม่มากครับไม่ชุ่มแต่ก็คือมี ในพื้นที่แถวๆนั้นก็ตามกรอบสี่เหลี่ยมก็จังหวัดอะไรบ้างครับพี่น้องแถวๆนี้ก็มี ทางด้านติดตะวันออกก็จะเป็นน่านฮะอุตรดิตถ์ พิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์อะไรประมาณนี้ครับตกบางพื้นที่ฮะไม่ทั้งจังหวัดนะครับพี่น้อง ก็บางจังหวัดก็ตก มากบางจังหวัดก็ตกน้อยนะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยรวมถึงลมกระโชกนะได้บางพื้นที่เพราะว่าเป็นฝนจากแนวปะทะอากาศเย็น เย็นนะช้อนร้อนชื้นนะฮะในแนวไอโซบาร์เกรเดียนช่วงอะไรครับ หนึ่งพันสิบ ถึง หนึ่งพันสิบสอง นะน้องจำไว้เลย หนึ่งพันสิบ หนึ่งพันสิบสอง ถ้าเคลื่อนไหวอยู่ในแนวไหนแล้วลงมาใหม่ๆเนี่ยถ้ามีความชื้นในพื้นที่สูงเนี่ย โอกาสลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกสูงนะครับโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดแถวอีสานล่างนะฮะ ในวันพรุ่งนี้ด้านตะวันออกนะแนวลูกศรสีแดงนะฮะส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นพื้นที่ ในจังหวัดตามกรอบสี่เหลี่ยมนะอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์มหาสารคามนะ นครราชสีมาประมาณนี้ครับ มาดูภาคกลางฮะก็จะน่าจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยตามแนวลูกศรสีแดงฮะ กรอบสี่เหลี่ยมในบางส่วนของพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ สระบุรีลพบุรีนะฮะ นครสวรรค์กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฮะ ก็แนวลมพัดขึ้นไปนะเป็นความชื้นนะสำหรับภาคตะวันออกครับเป็นพื้นที่ทางผ่านของแนวลมล่างนะเติมความชื้นเต็มพื้นที่ เพราะว่าตะวันออกก็โดนทั้งทั้งอ่าวไทยแล้วก็จากลมทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เหมือนทางอีสานล่างด้วย นั่นก็คือก็จะมีฝนเล็กน้อย ในบางพื้นที่เกือบทุกจังหวัดนะของภาคตะวันออกในวันพรุ่งนี้นะ สำหรับภาคใต้ก็จะมีฝนในได้ในแนวรับลมตะวันออกช่วงภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฮะด้านล่างตามลูกศรสีแดงฮะเป็นพื้นที่รับแนวลมในกรอบสี่เหลี่ยม บางแห่งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะฮะพวกนี้ คลื่นลมในทะเลก็ยังไม่แรงนะครับอ่าวไทยคลื่นสูงหนึ่งเมตรด้านล่างเฉพาะด้านล่างฮะส่วนด้านบนแล้วก็ฝั่ง อันดามันนั้นคลื่นสูงก็ไม่เกินหนึ่งเมตร อากาศก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตในทุกวันนะครับสวัสดีครับ